มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ครับเรากลับมาอยู่กับฮีโร่ support ตัวต่อไป ก็คือ Zenyatta นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มีความสามารถในการโจมตีได้รุนแรงมากๆเลยนะ แล้วผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนที่ชอบเล่น DPS เนี่ย แล้วโดนเพื่อนบังคับให้เล่น support นะครับ ตัวนี้คือทางเลือกอีกตัวหนึ่งเลย วันก่อนผมบอกโอลิซ่าใช่ไหม DPS โดนบังคับให้เล่นแท้งก็คือเล่นโอลิซ่า Zenyatta นี่คือใช่เลยครับ ถ้าโดนบังคับให้เล่น support เล่นตัวนี้รับรองเทพแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ Line @richman shop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับสำหรับ Zenyatta นะครับหรือบางคนเรียกว่าหลวงพี่นะครับหรือบางคนเรียกว่าพระก็ตามแต่นะฮะก็เป็นตัวละครสาย support ตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการ heal เพื่อน แล้วก็มีความสามารถในการโจมตีสูงมากๆนะครับเป็น support แบบแนว offensive หน่อย ไม่ใช่แค่การ heal อย่างเดียว แต่เป็นการทำให้ศัตรูฆ่าง่ายขึ้น แล้วก็มี skill ultimate ในการ heal เพื่อนเป็นหมู่คณะนะครับสามารถช่วย save ชีวิตเพื่อนได้ แล้วก็เป็น ultimate ในแนวเชิงป้องกันนะครับอาวุธหลักของ Zenyatta นะครับจะเป็นลูกประคำรอบๆตัวเขานั่นเองนะครับที่เขาเสกขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ยิงได้นะครับกดคลิกซ้ายครับจะเป็นการยิงทีละ1นัดนะครับนี่แล้วก็ถ้าเกิดเราคลิกขวาครับกดค้างไว้จะเป็นการชาร์จนะครับแล้วก็ได้สูงสุด 5 ชาร์จด้วยกันนะครับจะยิงไปพร้อมกันทีเดียว 5 ลูกเลย เป็นจุดๆเดียวนะครับแบบนี้ ซึ่ง damage นะครับบอกได้เลยว่าแรงมากนะครับดู support นะครับยิง 3 นัดเข้าหัวนี่คือตัวเลือด200 ตายนะครับถ้าเกิด Tracer นี่คือ 2 นัดเท่านั้น ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณชาร์จคลิกขวานี่คือยิ่งแรงหนักเลยนะดู นัดเดียว 5 นัดตายนะครับตัวละครเลือด200โดนเต็มๆตายแน่นอน skill แรกกด left shift นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะผมปรับปุ่มใหม่นะครับจะเป็นการ ปล่อย heal ให้กับเพื่อนครับส่งลูกประคำ heal ไปให้กับเพื่อนนี่แบบนี้นะครับก็จะ heal เพื่อนเป็นวินาทีนะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะดูจากสภาพได้เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนยิงอยู่นี่คือ heal แทบไม่ขึ้นเลยดีกว่านะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันเป็น heal แบบเราทิ้งไว้ได้เลยนะครับมันจะ heal ตลอดเวลา เว้นแต่ว่าคุณหลุดออกจาก line of sight หรือว่าออกจากระยะนะครับสมมุติคุณหลบมาแบบนี้นะฮะสักพักหนึ่งไอ้ลูกประคำเนี่ยมันก็จะกลับมาเห็นไหมนะครับถ้าเกิดว่าหลุดออกจากระยะการมองเห็นของเราเนี่ยมันก็จะ heal ไม่ได้นะครับ นี่แต่ถ้าเกิดหรือถ้าเกิดอยู่ไกลๆมากๆเนี่ยก็เหมือนกันครับก็จะหลุดออกไปตามระยะของมัน แต่หลักๆแล้วมันก็คือการ heal แบบนะติดตัวไปเรื่อยๆ skill ต่อมาคือ Orb of Discord ครับจะเป็นการลดเกราะของศัตรูลงนะครับทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้นแบบนี้นะครับกดน่าจะเป็นกด E นะผมกดเมาส์เลื่อนขึ้นนะครับจะเป็นการติดดำแบบนี้นะฮะอันนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าหลุด Line of Sight ครับ ลูกประคำมันจะกลับมาหาตัวเราเหมือนเดิมนะกรณีเดียวกันเลย อย่างตัวนี้นะครับผมติด Discord ไว้ที่ตัวซ้ายนะ ดูนะ ผมยิงหัวตัวนี้ครับลดไปครึ่งหนึ่งอันนี้ยิงไปดู ลดไปประมาณสักหลอดกว่าๆเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณรวม damage จากทุกคนที่ทำใส่ตัวนั้นอ่ะโหแป๊บเดียวครับ บอกได้เลยว่า skill นี้ทำให้ตัวละครแท้งเนี่ยกลายเป็นขนมวุ้นสำหรับ skill passive ของ Zenyatta นะครับจะมีความสามารถในการเตะสูงกว่าตัวละครอื่นๆนะครับปกติแล้วตัวละครทั่วไปถ้าโจมตี melee โดยการกด V นะครับจะเป็นการโจมตี 30 damage แต่ว่าของ Zenyatta เนี่ยจะแรงกว่าตัวอื่น 50% นะครับก็คือโจมตีทั้งหมด 45 damage แล้วก็จะมีการ knockback ศัตรูด้วยแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม สามารถเตะศัตรูให้ตกตึกได้ สามารถผลักศัตรูให้ไกลจากตัวเองได้โดยการใช้ลูกเตะหลวงพี่นั่นเองนะครับนี่ลูกเตะหลวงพี่นะครับศัตรูเข้ามาใกล้ก็เตะทิ้งได้ประมาณนี้สำหรับ ultimate ของ Zenyatta นะครับจะเป็นการ heal ให้กับเพื่อนนะครับตัวละครเราเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะสมาธินะฮะแล้วก็จะทำการปล่อย heal ให้กับเพื่อนเป็นระยะเวลา 6 วินาทีนะครับแบบนี้นะฮะโดยที่ตัวละครเราเนี่ยไม่โดนโจมตีเลยนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้อิสระไม่โดนตีเลยวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ heal เพื่อนเป็นวินาที ซึ่งแบบ heal แบบโคตรแรงอะครับถ้าไม่โดนห้าม heal นี่คือยังไงก็ศัตรูฆ่าไม่ลงแน่นอนนะครับ heal แรงมากๆเลย เรามาดูกันที่เทคนิคการยิงกันก่อนนะครับ เรื่องยิงของ Zenyatta เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วในการเล่นเซน เพราะว่าตัวละคร Zenyatta นะครับมี heal ที่น้อยทำให้มันไปโฟกัสที่ด้านของการโจมตีมากกว่า ถ้าเกิดว่ายิ่งคุณสามารถที่จะยิงลูกประคำได้แม่นเท่าไหร่ ก็ทำให้ทีมของคุณเล่นง่ายขึ้นเท่านั้น โดยการที่คุณสามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายขึ้น แน่นอนครับว่า skill คลิกซ้ายหรือว่าคลิกขวาต่างๆเนี่ยเป็น projectile นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แบบ hitscan ที่จะโดนเป๊ะๆ มันต้องยิงเผื่อนิดนึงสำหรับผมเนี่ยความเร็วมันประมาณของเหมยนะ คล้ายๆกับ skill น้ำแข็งของเหมย ที่ถ้าเกิดระยะใกล้ๆเนี่ยรับรองว่าโดนไม่ยากแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะไกลเนี่ยอาจจะต้องเผื่อนิดนึงนะครับนี่อาจจะต้องเผื่อนิดนึง แต่ก็ไม่ได้โดนยากมากนะจริงๆ ผมคิดว่านะฮะแล้วส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าคุณอาจจะต้องโฟกัสไปที่การยิงแท้งซะมากกว่า มันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยเล็งยากเท่าที่ควร โดยเฉพาะกับการคลิกขวานะครับสำคัญมากเลยคลิกขวาใช้ใน 2 กรณีครับ กรณีแรกก็คือการยิงตามช่องต่างๆ ยิงดักต่างๆ เช่น เรากล่าวว่าศัตรูเดินมาตรงนี้ปุ๊บก็ยิงดักไว้ก่อนเผื่อโดน ถ้าเกิดว่าโดนสัก 2-3 นัดแล้วเข้าหัวนี่คือตายทันทีนะครับ ไม่ทันได้เริ่ม fight เลยไม่มีคนตายแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ยิงไปที่แท้งนะครับ ดู damage เนี่ยมัน burst ค่อนข้างแรงมากเลยนะกับการยิงแท้งยิ่งถ้าเกิดคุณสามารถเล็งหัวได้เนี่ย ดู Look at that damage นะครับ พระนี่คือแบบเป็นตัวที่ยิงแรงมาก เพราะฉะนั้นนะครับสำคัญเลยไปฝึกยิงมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ตามสถานการณ์ที่เรา อยากจะใช้เลย ส่วนใหญ่แล้วผมจะชอบใช้เป็นคลิกซ้ายมากกว่า ขวาเนี่ยผมจะใช้แค่ในกรณีที่แบบว่าอยากจะยิงแท้งเน้นๆจริงๆนะครับ แต่ปกติแล้วผมก็จะใช้ยิงซ้ายตลอด เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือเวลาที่คุณคลิกขวาค้างไว้ครับ มันจะไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยนะ คุณจะติด Discord ไม่ได้เห็นไหมคุณจะติด heal ให้เพื่อนก็ไม่ได้เช่นกันจนกว่าคุณจะปล่อยไอ้ลูกประคำออกไป ฉะนั้นนะครับวิธีการที่คุณอยากจะปล่อยลูกประคำก่อนให้เร็วที่สุดนะครับ สามารถทำได้โดยการกด V ครับ จะเป็นการ cancel ทุกอย่างนะฮะ cancel ไปแล้วก็รีบใช้ skill อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่ายืนค้างไว้รอกว่าจะได้ยิงกว่าจะได้ Discord อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเตะขัดไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะบางทีเนี่ยเพื่อนจะ heal แล้ว เราต้องการจะ heal เพื่อนเงี้ยคุณมัวแต่ชาร์จอยู่มันก็ไม่ทันการถูกป่ะถ้ากว่าจะคุณปล่อยกว่าจะอะไรเสร็จกว่าจะนู่นนี่นั่นอีกมันก็ช้าใช่ไหมครับ ก็เนี่ยแหละหยุดยกเลิกไปก่อนเลยครับ แล้วก็ไป heal เพื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับเทคนิคการใช้ลูกบอล heal นะครับ อันนี้ไม่มีเทคนิคเลยจริงๆนะครับ แนะนำได้แค่อย่างเดียวคือ 1 คุณติดไว้กับพวกตัวละครที่เป็น flanker ก็ได้ เช่นเกนจิเทรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวละครที่มัน heal ยากๆหน่อย แล้วก็ติดให้เขาไว้นะครับ พอเขาโดนปะทะปุ๊บเขาจะได้ heal ตลอดเวลาเลยเหมือนเป็น passive ของเขาเลย ไม่ต้องแบบมานั่งกังวลว่าจะตายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไอ้พวกตัวละครนั้นเนี่ยถ้าไปโดนตีหนักๆก็คือตายอยู่ดีนะ เพราะว่า heal ของเซนเนี่ยมันเบามากๆเลยนะครับ ให้ผมบอกอีกรอบก็ได้ว่ามันเบามากเบาแบบน่าเบาจนน่าตกใจครับ เออถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ ultimate เนี่ย Zenyatta แทบจะไม่มี heal เลยดีกว่า ส่วน skill ลูกบอล Discord นะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณใช้ใส่แท้งเสมอเลยดีกว่านะครับ เพราะคุณดูว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ใส่แท้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณตีแท้งโคตรแรง อันนี้คือคุณตีคนเดียวนะ ถ้าเกิดว่าตัวละครอื่นตีด้วยเนี่ยรับรองว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เออแท้งนี่คือละลายเป็นขนมวุ้นอย่างที่ผมบอกจริงๆ สิ่งที่ต้องรู้ไว้ก็คือ skill Discord เนี่ยมันไม่ทะลุโล่นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดศัตรูกลางโล่อยู่ คุณไม่สามารถจะติดลดเกราะให้เขาได้นะครับ ต้องให้เขายกเกราะลงมาก่อน เพราะฉะนั้นตัวละครอย่างพวก Reinhardt Sigma อะไรอย่างนี้ ก็มีโอกาสหลบ Discord คุณได้มากขึ้น เพราะว่าเขามีโล่บังระยะที่คุณจะปา Discord ใส่เขาไง เออแต่ถ้าเป็น Orisa นะครับ Roadhog อะไร D.Va อะไรพวกนี้คือรับเต็มแน่นอน นอกนั้นก็หลังจากที่คุณ Discord ใส่แทงแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะฆ่าตัวไหน เช่นคุณกำลังเล็ง support เขาอยู่ หรือว่าเล็ง DPS เขาอยู่ หรือว่าคุณกำลังโดน flanker กำลังมาไล่ตีคุณอยู่ คุณก็ Discord ใส่ตัวนั้นก่อนแล้วก็โจมตีนะครับ ง่ายๆเลย Discord ก่อนแล้วค่อยตีนะครับ มันจะได้ทำให้ damage มันสูงที่สุด อ๋อแล้วก็ลืมนะครับ เรื่องของไอ้ลูกบอล healing นะครับ คอยเช็คสม่ำเสมอนะครับ ดูจากทางด้านซ้ายล่างก็ได้ครับ จะเห็นว่า skill ของเราตอนนี้นะครับ อยู่ที่ตัวละครตัวไหน เออถ้าเกิดว่าแสงสีเหลืองของคุณมันหายไปจากหน้าจอเนี่ย ให้พยายามหาเพื่อนไปแปะลูกบอล healing ไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลืมแปะไว้เนี่ยมันเสียหายมากๆนะครับ ตัวละครเซนยิ่งไม่ค่อยมี heal อยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า heal อีกคนนึงจะยิ่งรับภาระหนักกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นก็อย่ามัวแต่ยิงนะครับ ดูด้วยว่าบอล heal ของคุณเนี่ยมันยังอยู่ที่ตัวละครนั้นๆหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดยังไม่อยู่ก็ไปแปะใส่คนอื่นซะนะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของการปรับแต่งนะครับ ที่บอกว่าทำไมผมถึงปรับเป็นแบบนี้นะครับ ผมใช้เป็น scroll เลื่อนลงกับ scroll เลื่อนขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าในการที่เราเจอศัตรูแบบระยะประชิดหรือว่ากระชั้นชิดนะครับ การที่เรามีแค่เลื่อนเมาส์ลงกับเลื่อนเมาส์ขึ้นมันเร็วมากครับ สมมติคุณเดินมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะนะคุณอย่างเงี้ย แบบสามารถที่จะทำใน action เดียวๆกันได้เลยอ่ะ ไม่ต้องมานั่งแบบว่าแยกภาษาว่าจะกด E หรือจะกด left shift อะไรเงี้ยสำหรับผมนะ โดยเฉพาะไอ้ left shift เนี่ยผมแบบเห็นหน้าเพื่อนพวกผมดิเนี่ยผมปาลูกบอลไปก่อนเลย มันไวกว่านะครับนะก็เลยถนัดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนจะไม่ปรับก็แล้วแต่นะครับ ผมแค่รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยในส่วนของ skill เตะนะครับ แน่นอนว่า skill นี้ได้ผลจาก skill Discord ด้วยนะครับทำให้คุณเตะแรงมากๆนะฮะเตะแรงขึ้นเยอะเลย ซึ่งแม้ว่ามันจะมีประโยชน์ด้าน damage แล้วก็ด้านการผลักนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเจอศัตรูระยะใกล้ๆเนี่ย ผมก็ยังแนะนำให้ยิงก่อนดีกว่านะแล้วถ้ามันจะตายจริงๆ ก็คือใช้เหมือนเดิมนะครับ ใช้เตะเหมือนเดิม คือมันก็ทำให้เราสามารถที่จะปิดสกอร์ได้ง่ายขึ้นแหละนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้คาดหวังกับ skill นี้มากเท่าไหร่นะครับ คือมันก็โอเคก็ตีแรงก็ดีนะ แต่ผมก็ยิงมากกว่าอยู่ดี ไม่ค่อยได้ต่อยหรอกครับสำหรับ skill ultimate นะครับ เทคนิคการใช้ของเขาก็คือการที่เราจะใช้ได้ 2 แบบนะครับ อย่างแรกคือใช้เพื่อเปิด fight ให้เพื่อนเข้า point ต่างๆ หรือว่าเข้าจุด choke point ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวละคร Zenyatta จะ heal ตลอดเวลาทำให้เพื่อนสามารถที่จะกล้าลุยกล้าบวก แล้วก็เข้าไปยึดจุดต่างๆ ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เพื่อการ counter ultimate นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ เคาน์เตอร์พวกเกนจิอย่างเงี้ยเคาน์เตอร์พวกอะไรที่ทำ damage เป็นวินาทีครับ Soldier Reaper เงี้ยคือเคาน์เตอร์ได้หมดเลยนะแค่เปิด skill ปุ๊บทุกอย่างจบนะครับ เพื่อนเรารอดตายแล้วแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เพื่อเอาตัวรอดครับ แน่นอนว่า skill Zenyatta เนี่ยมันอาจจะเป็น skill ที่ดีมากๆ แต่หลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะโดนศัตรูมันรุมเล่นงานเพื่อบีบให้คุณต้องใช้ ultimate ก่อน นะฮะก็เพื่อเอาตัวรอดนะครับ จะใกล้ตายแล้วก็ ulti หนีออกมาเลยนะครับ นะแล้วก็ตามไปฮิวเพื่อนตามไปตำแหน่งอะไรก็ว่าไปนะครับ แบบนี้เลยกำลังจะโดนระเบิด Junkrat ตายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถใช้ skill นี้เพื่อ save ชีวิตตัวเองก่อนก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าคุณตายก่อนที่ fight จะเริ่มเนี่ย มันก็เหมือน fight คุณจะแพ้ไปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามอย่าให้ตายนะครับ ถ้าเกิดว่าโดน force หรือว่าโดนบังคับให้ใช้ก็คือใช้ไปเถอะเนาะทำอะไรไม่ได้สำหรับเทคนิคการเล่นทั่วไปของ Zenyatta นะครับ Zenyatta เนี่ยเป็นตัวละคร support สาย heal รองนะครับที่มีความสามารถในการ heal ต่ำที่สุดในเกมแล้วผมว่านะต่ำมากๆนะฮะเพราะว่า heal ได้แค่ 1 ตัว แล้วก็ไม่ได้ heal แรงด้วย แต่ว่ามีความสามารถในการโจมตี แล้วก็สนับสนุนทีมในด้านการบุกสูงมากนะครับทำให้เป็นตัวละคร heal รองที่ใช้ประโยชน์ในด้านการโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับสามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้นจากการที่เรามี Zenyatta อยู่ในทีม หน้าที่หลักของ Zenyatta นะครับก็คือการยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยเฉพาะแทงค์นะครับยิงไปเลย ถ้าเกิดว่าเขาโดน Discord เมื่อไหร่ คุณสามารถยิงแทงค์เพื่อกำจัดเขาให้เร็วที่สุดก็ได้นะฮะ หรือถ้าเกิดว่าคุณสามารถยิงตัวละคร DPS ได้ ตัว Support ได้ ตัว Flanker ต่างๆ ได้ก็คือยิงไปนะครับ หน้าที่ของคุณคือการยิงอย่างเดียวจริงๆ ส่วนในเรื่องของการ heal เนี่ยก็คือคอยเช็คเอาแล้วกันว่ายังมีคนให้คุณ heal อยู่หรือเปล่า หรือว่าตัวละครนั้น heal เต็มหรือยังนะครับ แล้วก็คอยมองหาเพื่อนที่จะเป็นเป้าหมายในการ heal ให้กับเราก็พอ ส่วน Discord เนี่ยก็คือคุณจะยิงตัวไหนคุณก็ใช้ Discord ไปยิงตัวนั้นแค่นั้นเองนะครับ ตำแหน่งการยืนครับ แน่นอนผมแนะนำเลยว่าควรจะยืนอยู่กับ support อีกคนหนึ่ง เพราะว่า Zenyatta เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มี skill ในการช่วยเหลือตัวเองเลย ไม่มี skill ในการหนีใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเจอศัตรูล้วงมาคือยืนชนอย่างเดียว ฉะนั้นคุณควรจะมี support อีกตัวหนึ่งที่ยืนเป็นเพื่อนคุณคอย heal ให้กับคุณได้นะครับ แล้วคุณก็ทำหน้าที่ในการฆ่าศัตรูที่เข้ามาล้วงคุณแทน ไม่ต้องมายืนหลังแท้งหรือหลัง DPS ครับ อยู่กับ support เท่านั้นนะครับ Zenyatta เล่นอยู่กับ support เท่านั้น เพราะไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลยนะครับ นอกจาก support ด้วยกันเอง ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของ Zenyatta กันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยข้อดีของ Zenyatta นะ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็คือมันมี Discord มันสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้น แล้วก็ damage ของทีมจะสูงขึ้นมากในการเล่น Zenyatta นะ แต่ปัญหาของ Zenyatta เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือมัน heal น้อยนะครับ แล้ว heal น้อยเนี่ยมันส่งผลกับทีมเยอะมากเลยนะ เพราะว่าในเมื่อทีมของคุณเนี่ยมีตัว support เนี่ยเพื่อนๆของคุณก็คาดหวังว่าจะได้รับการ heal ที่เพียงพอทำให้ทีมเราสามารถที่จะสู้ต่อ หรือว่าเล่นได้ง่ายขึ้น แต่พอ support คนหนึ่งเล่นเป็น Zenyatta เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ DPS บางคนหรือว่าแท้งบางคนเนี่ยเล่นไม่ออกด้วยซ้ำเพราะว่ามัน heal ไม่พอจริงๆอ่ะไอการที่คุณแลกมากับการที่เราสามารถฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้นอ่ะมันอยู่ที่team comp ล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมของคุณเล่น dive ต่างๆ แล้วสามารถฆ่าศัตรูได้รวดเร็วเนี่ยมันก็น่าจะโอเคถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูของคุณเนี่ยเล่นแบบ focus tank ก็คือการลุมฆ่าแท้งก่อน ตัวละคร Zenyatta เนี่ยจะไร้ประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าแบบมัน heal เพื่อนไม่พอแต่ถ้าเกิดทีมเราเล่นแบบแนวชนๆหน่อย เราต้องการ heal จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะเปลี่ยนตัวเพื่อเอามาช่วย heal เพื่อนร่วมทีมดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบกเกมด้วย Zenyatta นะครับ คุณต้องแม่นจริง คมจริง เท่านั้นเลยนะครับถ้าเกิดว่ายิงแบบกลางๆเฉยๆ ผมคิดว่าตัวละคร option อื่นอาจจะทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว priority หลักของการเล่น Zenyatta แล้วก็คือคุณต้องเล่นเพื่อ boost damage ให้กับทีม คุณต้องคอยดูว่าตัวละครเราเนี่ยมันจำเป็นต่อสถานการณ์นั้นๆไหม เช่น ถ้าเกิดว่าทีมเรามี damage เยอะแล้วนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่น Zenyatta ก็ได้ เพราะว่า damage มันมากพอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าทีมเราเล่น DPS ที่แบบว่าไม่ใช่ตัวละคร damage สูงๆ เช่นเล่นเหมยอย่างเงี้ย เล่นเหมยเล่น Sombra Tracer อะไรพวกเนี้ย เราอาจจะเล่น Zenyatta เสริมเพื่อคอยช่วยทำให้ damage ของทีมมันสูงขึ้นมาช่วยพยุงทีมก็ได้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ดูว่าทีมของคุณต้องการ heal มากแค่ไหน หรือว่าต้องการทำ damage มากแค่ไหน ไม่ใช่ตัวละครที่ pick เกมไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่า เล่นได้ทุกเกมสำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะยิงแบบว่าเป็น The Back Carry ยิงหัวเข้าทุกนัดเลยเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำได้ขนาดนั้นเนี่ย คุณก็เป็นคนที่เล่น support แบกตัวเองขึ้น rank สูงๆได้เลยนะสำหรับตัวละครที่ Zenyatta แพ้ทางนะครับ แน่นอนว่าถ้าเอาแบบตาม paper นะครับ Zenyatta เนี่ยเป็นตัวละครที่ยิงไกลดีมาก ถูกไหมฮะ projectile ไม่มี damage fall off สามารถที่จะ ยิงศัตรูจากระยะไกลแล้วก็อยู่ห่างๆจากศัตรูได้ดีมาก ถ้าศัตรูสามารถเข้ามาใกล้ได้ เช่น Tracer Sombra Genji นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตัวอันตรายต่อ Zenyatta มากๆ ด้วยความที่ Zenyatta เนี่ยเป็นตัวละครที่มี hitbox ที่ใหญ่มาก ตัวละคร support โดยทั่วไปนะครับจะมีรูปร่างที่เล็ก ไม่ว่าจะเป็น Mercy Moira Kiriko พวกนี้ตัวเล็กๆหมดเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่า Zenyatta เนี่ยมันเป็นตัวที่ตัวใหญ่มากนะครับ คือแกเป็นพระไม่พอนะครับ นั่งขัดสมาธิลอยอยู่กลางอากาศ คือโดนยิงโคตรง่ายครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Sombra Tracer Genji ที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ สามารถฆ่าเขาได้รวดเร็วมาก ถ้าถึงตัวก่อนนะครับ แล้วยิงจังหวะที่เซนไม่รู้ตัว ถ้าเกิดว่า Zenyatta สามารถเห็นคุณจากระยะไกลมาตั้งแต่ไกลโหนะครับ อันนี้ก็อาจจะสู้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าตัวละคร 3 ตัวนี้สามารถจะเซอร์ไพรส์ Zenyatta ได้ง่ายมาก แล้วก็สามารถจะ one clip นัดเดียวตายอะไรอย่างนี้ โดยเฉพาะเกนจิเนี่ยยิ่งฆ่า Zenyatta ได้ดีมากเลย ยังมี deflect ในการสวน Zenyatta ได้อีกนะครับ ถ้าเกิดสมมติเขายิงแม่นใช่ป่ะ คุณก็ deflect สวนไป บอกได้เลยว่าถ้าเกิด Zenyatta เจอกับเจนจิเนี่ยในฝีมือที่เท่ากันนะครับลำบากที่สุดแล้ว ส่วนตัวแท้งนะครับผมให้วินสตันเลยนะฮะ เพราะว่าวินสตันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดน skill Discord ฆ่าได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน แต่ว่าวินสตันเนี่ยมี skill โล่ส่วนตัวทำให้บางครั้งก็อาจจะไม่โดนลดเกราะก็ได้ แล้วก็ยังสามารถจะได้เพื่อฆ่าเซนได้ง่ายมากๆนะครับฆ่าได้ตัวคนเดียวเลย เซนไม่มี skill หนีนะครับ ไม่สามารถจะหนีวินสตันได้เลย ต้องยืนชนแลกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ต้องพึ่งทีมอื่นๆด้วยนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าทีมเขาเข้ามาเหมือนกันเนี่ย Zenyatta แทบจะหมดโอกาสในการดิ้นรนเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับสำหรับด่านที่เหมาะกับ Zenyatta นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมให้พวกด่าน Control Point หรือว่า King of the Hill เพราะว่าด่านพวกนี้มี point อยู่ตรงกลางนะครับ แล้ว Zenyatta เนี่ยมันเดินช้า เป็นตัวละคร healer ที่เดินช้าไม่มี movement ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำให้ทีมลำบากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณตายก่อนเนี่ย คุณควรจะสามารถเติมมาถึง fight ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนด่านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกด่านกว้างหรือแคบอะไรพวกนี้ ไม่ค่อยมีผลกับ Zenyatta มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill ของ Zenyatta มันก็อยู่ที่ฝีมือการเล่นของคุณอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับ ก็สำหรับ Zenyatta ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่กำลังอยากจะลองฝึกเล่น support ดูนะครับ แล้วเป็น main DPS มาก่อนเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณต้องชอบตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นเล่นแบบคล้ายๆเดิมเลย แค่บอกว่าคุณต้องเริ่มที่จะแบ่งสมองมา heal เพื่อนบ้าง แบ่งสมองมาใช้ ultimate นู่นนี่นั่นบ้างแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ยิ่งเล่นยิ่งเก่งนะก็แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตัวต่อไปครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาก่อนทุกคน